มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า น้ำผึ้งชอบสั่งมาแล้ว เตรียมคู่มือ นี่ วันนี้น้ำผึ้งสั่งของกินมา อยากรู้ปะว่าอะไร ถ้าอยากรู้ วันนี้คืออะไร มาเปิดกันเลยดีกว่านะ เปิดนะ เปิดนะ หลับตาก่อนสิ หลับตา หนึ่ง สอง สาม แล้วลืมนะ แล้วน้ำผึ้งจะเปิดให้ดูนะ หลับตานะ หนึ่ง สอง สาม ปิ้ว มาเปิดกันเลย มา เปิดเลยนะ เดี๋ยว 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 นี่เป็นของกินนะ ที่น้ำผึ้งอาจจะมาประกอบการขายของด้วย น้ำผึ้งก็เลยสั่งมานะจ๊ะ มาดูกันนะว่าข้างในคืออะไร แต่มันเป็นของกินอะ โอ้โห เปิดไม่ออกอะ ถือว่าทำแน่นมาก นี่เลย เปิดได้แล้ว หนึ่ง นี่ เปิดได้ของแถมก็เลยอินทผลัม โอ้ เกิดมาเป็นแบบนี้เลยนะ ของกิน เฮ้ ว้าย อะไรหลุดนะ ว้าย ว้าย มีหลุดด้วยเหรอ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว หลุดหรือว่าแถมมาเนี่ย เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่งนะ ดูนะว่ามีถุงไหนหลุดเนี่ย หนึ่ง สอง เป็นอะไรอะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ โอ้ย ถุงนี้หลุด ปิดบ่มิด ปิดบ่แน่นเด้ สอง สาม สี่ สี่นะ สี่ แล้วก็อันนี้ห้านะคะ อันนี้ห้า ห้า หก หกถุงนี้ สมบูรณ์นะ พร้อมของแถมอินทผลัม1ถุงเล็กนี่นะ ส่วนที่ว่าเมื่อกี้นี้ทำไมถึงได้ มีเม็ดหลุดออกมาเต็มเลยนี่นะ นี่เม็ดหลุดออกมา กินเลย คือถุงนี้ คือว่า ทำมาไม่มิดอ่ะ นี่นะ ถุงนี้คือหลุดน่ะ ถุงนี้คือหลุดน่ะ หลุดมา ในกล่อง เดี๋ยว หากรรไกรก่อน คือหลุดนะคะ คือว่าแบบเนี้ย หลุดมาอยู่ในกล่องแบบนี้เลย นี่เลยนี่ เห็นปะ นี่เห็นละ นี่นะทุกคนดูนะ คือว่าเขาทำไม่เรียบร้อยอ่ะ เนี่ย ถุงเนี้ยคือถุงที่7นะ คือว่าเขา อะไรอ่ะ ปิดถุงไม่เรียบร้อยหรือว่ายังไง โอ้ คือปิดถุงซิป ไม่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวลองแกะดูนะว่าปิดแล้วเราจะแกะออกไหมนะ คือ1ถุงเสียหายนะทุกคน1ถุงเสียหายนะ เนี่ยเสียหายเป็นแบบนี้นะ ออกมากองมาเนี่ยถุงเนี้ยเห็นปะ อันนี้คลิปถ่ายเต็มไม่ได้ตัดต่อนะ คือเสียหายออกมาแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวป้าพึ่งจะลองแกะดูนะว่าแกะได้ไหมหรือว่าจะต้องฉีกตรงนี้ไหม นะ คือว่าคุณร้านค้าจะต้องตรวจสอบสินค้าก่อนนะ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะว่าคุณติดถุงสนิทไหมป้าพึ่งจะลองแกะดูนะ จะลองยังไม่ฉีกตรงนี้จะลองแกะตรงนี้ว่าแกะได้ไหมนะ แกะได้นะ ถึงเราจะไม่ฉีกตรงนี้ เราก็แกะได้นะนี่ดู ถึงเราจะไม่ฉีกถุงตรงนี้ เราก็แกะได้แบบนี้เลยนะ ทุกคน ไปป้าพึ่งจะลองชิมนะ เป็น คือก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ เพียงแต่ว่า เขาไม่ได้อยู่ในถุงแค่นั้นเองนะ เสียหายอย่างนี้ เสียหายแบบนี้นะ ก็โอเคนะ อภัยให้ได้ ครั้งหน้า คุณร้านค้า ต้องตรวจสอบถุงนี้ ให้เรียบร้อยว่าปิด สนิทไหม และถึงจะส่งมาให้ลูกค้านะคะ แล้วมันก็จะเสียหายแบบนี้ อันนี้ลูกค้าก็ต้องหม่ำ เองนะ เดี๋ยวจะลองแกะถุงนี้ดูนะว่าแกะได้ไหม ถ้าเราไม่ฉีกตรงนี้ ธรรมดาน่ะ ถ้าเราไม่ฉีกตรงนี้ ก็จะแกะไม่ได้จริงไหม แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยไอ้ถุงนู้นนะที่หลุดอะแกะได้เนาะมา ลองแกะดูนะ อ้าว ถุงนี้ก็แกะได้เหมือนกัน โอเค งั้นก็แค่นี้แล้วกันนะ น้ำผึ้ง ชอบสั่ง ตอนนี้สั่ง มะม่วงหิมพานต์มากินนะคะ คือว่ามีเมนู ที่ร้าน น้ำผึ้ง ร้านน้ำผึ้ง ที่ทำเป็น เท่านั้น จะมาทำ ข้าวผัด สับปะรดขายอ่ะ ก็เลยต้องสั่ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้มาเพราะเครื่องของข้าวผัดสับปะรดอะจะต้องมี เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้นะ อันนี้ ถามว่าราคาแพงไหมอ่ะ150 บาทนะ150 บาทนะได้ทั้งหมด นี้5 ถุงเนาะเอ้ย4 ถุง5 ถุง6 ถุง 7 ถุงทั้งอันที่อยู่ในกล่องนี้ด้วยนะ แต่ว่าโอเคนะพอรับได้คือไม่เสียหายเยอะก็ยังไงก็อยู่ในกล่องนี้ ก็ยังพอหม่ำได้อยู่นะ แล้วก็แถมอินทผลัมนี้มานะอีก1 ถุงเล็ก ยังไงป้าพึ่งก็ขอขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้นะก็โอเคนะคะ ก็ราคาไม่แพงเนอะเนี่ย เม็ดมันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเป็น มะม่วงหิมพานต์เสี้ยวๆนะ เนี่ย กินแล้วก็เพลิดเพลินอร่อยดี ป้าพึ่งชอบกินด้วยเยี่ยม ถือว่าร้านค้าบกพร่องนิดหน่อยในการ บรรจุ เม็ดมะม่วงใส่ถุงเนี่ย ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันไม่หลุดใช่ไหม แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเจอเหมือนน้ำผึ้งหรือเปล่านะคะ ว่า ถุงเนี่ย มันแยกจากกัน เปิดมาร่วงกลาวเลยงั้นแค่นี้ก่อนนะ ก็ถูกใจนะ อร่อย เพราะเป็นคนชอบกินมะม่วง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ โอเค ได้ของครบตามจำนวนนะ มะม่วง 7 ถุง พร้อมอินทผลัม 1 ถุง ที่แจกมา เอ้ย แถมมา งั้นแค่นี้แล้วกันนะ บาย อย่าลืมนะ ตรวจสอบสินค้าก่อนนะ คุณร้านค้าค่อยส่งให้ลูกค้านะ